นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อโอ้ยโอ้ยเจอดงผู้ดี มึงเนี่ยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเด้อ ไปขอถ่ายรูปเอาสองนางนี่กัน ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ มีแต่ ไทยกันเอง ก็เลยบ่ได้ฟ้าวค่ะพุ่นดอกหนึ่งงามงาม อุ้ยพุ่นดอกหนึ่ง เนี่ย เก็บเลยจ้า นี่ค่ะ ขา งามหลาย เนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกัน EP 2จ้าพี่น้อง มีเห็ดแล้วเก็บอีหลีค่ะมาเก็บกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งไงเบิ่ง นี่ค่ะ อุ้ยอันนี้มันดอกน้อยพอดฟังนี่ว้ายว้ายว้าย เออกำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้นตุมุติมี มี กำลังขึ้น ไม่มีมันขึ้นมาลู่มิลี่อยู่นี่
กำลังงาม
ลึกแม่พญานี่ก็ได้ที่เต็มตา ตาแล้วพี่น้องค่ะ ไปต่อจ้าเสร็จแล้วโอ้โห
สองอัน
ไปเข้าไปนะเข้าไป เบิ่งเบิ่งมาลู่มิลี่เลยเบิ่งโอ้ยสี่ดอกสามดอก สองสามดอกปุ่นสามต่อไปปุ่น เดี๋ยว ค่อยไปทางพี่กันพี่น้องจังสิ แม่มึงแน่ค่ะปุ่นปุ่น
นอนไม่มี นอนบ่มี
ตายแล้วน้องข่อยนอนไม่มีปะนะ
ข่อยมาก
ไปป้าเห็ดดำกับนางพาไปค่ะที่แรกเห็ดเหลืองเห็ดดำ นางรักนี่ละพาไป เดี๋ยวเบิ่งวางกระตาไว้หันกันหางยางเบิ่งนี่กัน ป๊าด บึ้ง เอ้ยพี่น้องค่ะ มึงเนี่ย มึงเนี่ยค่ะ มึงเนี่ยจ้ามึงเนี่ย เบิ่งคอยสิ ทาได้ให้หมดเจ้าเบิ่งคักๆมึงเนี่ยพี่น้อง คันข่อยขยายแล้วคันข่อยบ่เอาลงกระดาข่อยแห้งนี่เด้อข่อยจังสิตื่น บึงอยากได้ฟิลนี้ไหม อ่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเด้อโอ้ยโอ้ยเจอดงผู้ดี มึงเนี่ยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเด้อ ไปขอถ่ายรูปเอาสองนางนี่กัน ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ มีแต่ ไทยกันเอง ก็เลยบ่ได้ฟ้าวค่ะปุ่นดอกหนึ่งงามงาม อุ้ยปุ่นดอกหนึ่ง เนี่ย เก็บเลยจ้า นี่ค่ะ ขาบ่ยาวดอกค่ะเพราะว่ามันเป็นโอ๊ยโอ๊ยปิดไฟกันดอกนี่ซุนแล้วดอกน้อยนี่ปิดไว้ นี่ค่ะ บึ่งตัวบ่อยากได้ฟิวนี่น้ำเฮาติบึ่ง โอ้ยพี่น้องค่ะ แม่จ้า ลองลงมาเบิ่ง ว่าจะมีบ่ ก็มีอีหลีค่ะ นี่ค่ะ งามเลยโอ้ ขาบ่อันนี้เด้ขาบ่ยาวเพราะว่าบ่มีหญ้าค่ะ อ๋อมีมอด โอ้ยพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ กลุ่มเดียวพุ่นพุ่นฟังนั่นอีก เอาใส่กระตาจ้ะ เอาเห็ดกัน เบิ่งซุมนี่เห็นเห็ดข่อยตัวอุติ เขาสิใจขาด เอาเห็ดกันล่ะเอาเห็ดกัน พุ่นพุ่นพี่น้องค่ะ บึงเอ้ย บึงเอ้ยงามหลาย เนี่ยกลุ่มเดียวยังไม่หมดเลยบึงเอ้ย พุ่นพุ่นพุ่น สามสี่ดอก คือไม่เห็นพุ่นพุ่นพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยว พุ่นอ่ะ กลุ่มเดียวพุ่น ยับยับ ข้างหน้านั่น
อ๋อมันติดดินเหรอ
เออเอาเก็บทำไม สิคว่ำไปใส่
โอ๊ยว่าไม่เห็นแต่พ่อแม่ขอยบ่เห็น
นี่ จะบอกแม่ข่อยบ่เห็น <laughs> โอ้ย
เฮ้ยสามารถเป็นยัง
กุมมาหันได้10 กว่าดอกพุ่นมึงเอ้ย เนี่ย มันสีเดียวกับใบไม้แม่นบ่ตัวว่า พุ่นพุ่นอันนึง นี่
โอ้ยกำลังขึ้นนอนยังไม่ได้เจาะเลย
กำลังขึ้นกันยังวะ พุ่นดอกนึง ตุโมติมี โอ้ยดอกนี่โอ้ยดอกนี่นี่แล้วบึ้ง อวบน้ำแล้ว
ช้ำ
ฮะ
แปลกว่ะ
เดี๋ยวยางมึงอีกก็
เอา
เออ ถ้าเจ้าเอายาให้กินบ่บัดนี้
แล้ว เอาแล้วเราก็ตรวจอัน นมที่ว่าเป็นหวานเป็นตุ้มนี่ไหม อะไรว่า
แข็งดีดี
แข็งดีมันคงก็ขึ้นคันข้ามคืนแล้วก็สิเริ่มสิมีหนอนละ นี่สิไปย่างกินใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อนติดใจไอวิพาย่างกิน
เราต้องเรีย
ไอวิพาย่างกินแซ่บหลายพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างกินกันอยู่ อันนะ เพราะว่า บ่เคยกินย่างมีแต่แกงเนาะแกงแล้วก็ผัด ย่างแซ่บแซ่บ <laughs> เอาเสาเรียกให้เลย
มีญาติบ่ ญาติ
ญาติเยอะ ถึงงั้นอยากส่ง เฮ้ยเฮ้ย เจ้าก็สั่งบ่อยากอายคนเนาะมาขึ้นอยู่กลางทางเฮ็ดผู้วูอยู่พี่น้องค่ะ
สวยซะด้วย
ถอนขึ้นมาเลย เสร็จละ โอ้ยเหลียงคำเดียวงามๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ งามๆเลยลูกฟุกค่ะลูกฟุก
สวยเชียว
เพื่อนนะ ไอพี่
ไหน
เนี่ย มาถอนถ้าอยากถอน
ไม่เอาเธอจะตั้งไปพี่จะดูโอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยจุดจี้กินอ่ะกินลงไปซ้ำนั่นน่ะ
คนมัน
ไปพี่
เห็ด
ตัวเลยตัวตัวเลยตัว ตัวแล้วตัวถอนไหมคะ
ไม่
เอา อันยางน้ำก้นมานี่สิมาถ่าเอาเห็ดดิพี่น้องบ่อยถอนนี่บ่ถอน <laughs> โอ้ย ขาสวยๆเลยจ้า ดูดีๆพี่มันจะบางทีดอกมันเพิ่งโผล่นะเพิ่นใส่ความสามารถเพิ่นเอง
โอ้ยดีใจโอ้ยจะกราบเลยเถอะเอ้ย
<laughs> ดีใจจะกราบแล้วเห็ดเอ้ยพะนะ
โอ้ยดอกนี้งามนะ
อุ้ย
พี่ก็ตัดมันไงไม่ใช่คืออ๋อต้องดึงกันเนาะอ๋อ
พี่น้องค่ะเบิ่งเด้เบิ่งเด้เบิ่งเด้ค่ะ ฟินฟินวินวินอีกแล้วจ้าไปต่อเลยจ้า ปัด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 โอ้ขอโทษนะคะปาดแห้งอะไรกันเลยเนี่ยมึงเนี่ยนี่เด้อสำหรับคนมักเห็ดดอกไงพี่น้องค่ะโอ้หักซะเนาะของข่อยเนาะมึงเนี่ยค่ะเนี่ยผู้ใดมักเห็ดดอกไงค่ะพุ่นเสียงอาภากับเสียงอึ๊บเนี่ยพุ่นน่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะไปต่อเลยจ้ะเอาว่าในหอดใส่ข่อยเต็มตาแล้วบ่เนาะอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยคือเจ้าของเป็นตะลายแท้มึงเบิ่งกูดูอุ้ยให้เรากินจ้ะเรากินคักแล้วเราไปหาเอาใหม่อย่างนี้เห็ดเพอเวอร์เพเวอยู่อุ้ยห้อยข้าเจ้าหักเป็นอย่างโอ้มันแต่กันนี่เลี้ยวแต่ไกลเลยจ้ะ100 เมตรพวดเอ้ยหัวมกุกมีกีกอยู่พี่น้องค่ะงามเลยโอ้ยขาเสียงยังปุ๊บปุ๊บปักเสียงมากสนติพี่ดอกนึงขาอวบอวบขาวขาวว่ามันขายายตาเพียดอกหนึ่งฮะมาไกลหวีกับพ่อใหญ่สวดหมูกุกมีเกียกอยู่มึนไงพี่น้องค่ะโอ้ยขายาวๆขันแขว แบบ <laughs> แต่หลักว่าแวบๆประสันว่า พี่น้องค่ะ พี่สองดอกหนึ่ง แวบๆคือกันละวึงเอ้ย กำลังขึ้นตุมุติมิ เอ้ย แม่นบ่ ฮะ คือจังอันจังหนึ่งกับพันน้อยพันใหญ่ โอ้เขาจะได้หมุนไปเอาดอกนั่นไอ้ลักเลี้ยวไปพุ่นละ มันไปแวบๆที่ทางข้างโคกพุ่น โอ้นี่ดอกหนึ่ง นี่หนึ่งดอก ขาไหมพี่น้องเอ้ย บ่คือขาย้ายตาเด้อบัดนี้ คือนะ โอ้ยบึ้งเอ้ยหอยฝรั่งขาตัด ฮ่าฮ่าข้างต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวสิไปหา เอาดอกนี้กัน เห็ดเพิ่งหน่อย ฮะ เนี่ยอุ้ยพี่น้องค่ะ100 เมตรจ้ะ แดแล้วยางกันนั่น เนี่ย มาทางพีมาทางพี ช้างกล้าถามมีหรือเปล่า มากับใครให้รู้ซะมั่ง คุณแหละ <laughs> เอ้ย โอ้ยบึ้งเลย อย่างก็ เก็บแล้ว นี่ดอกหนึ่งมึง ฮันน่ะ ตุปุติปิ ฮะ ตุปุติปิเลยจ้า ค่อยจะมาสิได้บู อุ้ยเลิศไปเนี่ยอุ้ย โอ้ยจุดกี้กินแล้วแล้วกินต่อซะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยว ปลานี่ปลาใหญ่จะได้ตัดขาค่ะ หามอง ตั้งกล้องตัดขาดีๆกัน หญ้ามันหลวมบัวบัวนี่มันตั้งยากค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเห็นแวบๆที่ทางไหนบ้างหัน เล่นบักซ่อนแอบทีนี่เบิ่งดู ฮ่านทางว่าตัว สวดหมุกกูกอยู่ ก้าวขาย่อยๆมา
เห็นดอกนึงแล้วเนาะ
นี่ดอกนึง ตุมุติมิพี่น้องค่ะ เบิ่ง นี่พี่น้องค่ะ ตุอุติอิ นอกจากป่าส่วนโตเข้าเจ้าอ่ะ เข้าเจ้ายิง นี่ค่ะ งามๆมันเห็ดเผิ่งเข่าบ้านเฮาเนาะพี่น้องค่ะโอ้พุ่น พุ่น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  ลุกขึ้นแนวไหนเนาะข่อย เอ้าข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้อจุดจี้มาจ่อไว้แล้วนี่ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาเอาสองดอกนี้กัน ว้ายไม่ใช่สองดอกสามดอก นี่ค่ะ เบิ่งสองดอกนี่บ้านนี่ เนี่ย สมางามจ้ะ อีพ่อให้แม่ข่อยอู้ นี่ค่ะ ไปต่อเลยจ้า เฮ้ยยางเบิ่งแต่เห็ดเนาะ ห่อนไรพี่น้องค่ะพุ่นดอกหนึง ฮ้อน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  แม่นดินี่ คิดว่า <laughs> ไม่รอด ไม่รอดไม่รอด โอ้ ไม่รอดเลยจ้ะ อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง เฮ้ยงามเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ตุ๊อีอี
รู้สึกว่าใจ
ขารวมๆโอ้ยเน่าแล้ว นี่ค่ะ ขาแม่ โอ้ยมันเป็นนางสาวไทย เห็ดจัวดัวอยู่ เก็บข้าวเดี๋ยวสิเต็มใต้อีกแล้วพี่น้องค่ะ ไม่หยัง ตื่นหมด ทางนั้นห้องโอ้ยเพิ่น พี่น้องค่ะ โอ้พูนดอกหนึ่งที่ทางไหน เดี๋ยวเอาดอกนี้กัน พี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง สองดอกนี่ดอกหนึ่ง เห็ดมูลูมิลี่ ตันทางข่อยอยู่ ผ่านหลายด้านเด้ ผ่านหลายด้าน เอิ้นพี่แล้ว บอกว่ามาตั้งพี่มันบ่มีเหตุทางพุ่นสันดอกว่า โอ้ย บอกว่าให้ย่างน้ำข่อยว่าซั่น ก็ยังบูไปผู้เดียวอยู่เจ้า พี่ดอกหนึ่ง อึบ นี่พี่คำค่ะ ของเข้ามาบ่เนี่ยตาใหญ่เด้มองเอาตาน้อยตาน้อยบ่ทันได้เทเห็ดออก ของเข้ามาสิเตรียมตาอีกแล้วจ้ะ คนละมุมแล้วปะเนี่ย ก็ต้องลัก ทางคนก็งบงงับอยู่พุ่น มันต้องย่างดีๆพี่น้องค่ะ นี่ เห็นว่าทางหน้านะว่ามันแม่นขาวๆพ่นยายนั่น ไปค่ะ ไป พี่น้องค่ะ
เซียนเห็ดมีคาถาหาเห็ดหรือเปล่า
ไม่มีพี่ ไม่ได้เป็นสังทอง
นิดนึงตรงนั้นตรงนี้ สงสัยเขามีคาถาหาเห็ดด้วย
มาตัดขาช่วยหน่อย คนชอบตัดขาน่ะ
โอ
ถ้าเหนื่อย้ก็ออกไปนั่งตัดกระตานั้นนะ
เออ
ถ้าชอบทำอ่ะ
ชอบมาก เขาไปหาได้ยังไง
นี่พี่น้องค่ะ
มันจะออนซอนนะ
ตัดเลยจ้า
มาสิเบิ่งจักหน่อยเด็ก อ๋อมีเป็นเส้น
เออยางลงพุ่นอะ
แล้วไอ้นั่นเองคนนั้นเขาชื่ออะไร
คันหิวข้าวก็ไปกินข้าวก้อนนะมึงนะ
คนนั้นเขาชื่ออะไรเขาไปไหนแล้วล่ะ
อาพาไปฝั่งนู้น
อืม
ป่าใหญ่พี่โอ้ยพี่น้องค่ะบางเนี่ยมันเลียง
อืม
กล้องหนูมืดๆยังไงก็ไม่รู้พี่
คนรอดูเขาก็ชอบรอดูเนาะมันเป็นเออ
ใช่
พี่ว่าเอ๊ะเขาจะไปหาเจอกันไหมเนาะ เขาไปมันก็ได้ทุกรอบนะสงสัยมีคาถาเห็ดแน่เลย อยู่ทั่วเลยมั้ง AFC น่ะ
จ้ะ
อยู่ประเทศอื่น ก็มีเนาะเออ
เยอรมัน ฝรั่งเศสส่วนมากก็เป็นบ้านเราแหละ
ถ้าเขามาเก็บได้เขาก็อยากมากันเนาะเออ
โอ้อยากมาพอเห็นเราเก็บเห็ดก็อยากมา
อืม อืม
บ้านเราทุกวันนี้หากินยาก
โอ้ดีโตนะคนไทยเนี่ย
ใช่บ้านเราทุกวันนี้หากินยากมาก
อืม อืม โตนหลายยิ่งมีรัฐบาลกว่าส้นตีนน่ะเอาออกไปเลย
ตัดออก
ค่าขนมค่าเดินโอ้ยผู้ใดมาขอฟรีก็เกินไปแล้ว
ไม่พี่พูดถึงว่าเอาใส่ถุงเลยนะหนูเก็บอีกไง
เอาเตอ๋อ
ใช่
เอาพี่บอกไป
หนูเก็บอีกเดี๋ยวมันก็เต็มถุงอีกเต็มกระต้าอีก
พี่ไม่ไปด้วยเด้อพี่เมื่อย
ใช่พี่เดินออกไปรถเลยเนี่ยเอาเห็ดใส่ถุงเลย
พี่นะ
เดี๋ยวหนูจะได้ก็ เดี๋ยวหนูจะเดินออกไปนี่เดี๋ยวเดินออกไปหา
อืม เออพี่ก็ไปรอเขาสิ
แล้ว พี่ไอ้พาล็อกรถนะ ไอ้พาล็อกรถ
มันล็อกเลย
เอารถไอ้ไปรถไอ้รักละกันไปกินข้าวรอเดี๋ยวพวกหนูก็หิวละเดี๋ยวหนูเดินออกไปหาหนูเดินลงไปนี่ให้มันสุดก่อน
พี่ก็ได้อยู่เด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเข้ามาใหม่ เพราะว่าฝั่งโน้นอะฝั่งโน้นยิ่งเยอะ
อืม ไหนตรงไหนตรงนั้นน่ะ
ลงไปนู่น
อ๋ออ๋อบอกมีแรงไปเดินตามแล้วก็
เจ๊จะขับละไอ้รถบ่
เออเดี๋ยวพี่จะไปรถป่ะ
เอาดิ
มา
โยนนะ
เออไหน
โทษนะ
เออ
โอ้ยพี่น้องค่ะบางเนี่ย
โทษ ได้แค่นั้นเดี๋ยวโดนหัว
อืม
ลงออกไปกินข้าวก้อนบ่สันวึง
ไป
เนาะออกไปกินข้าวก้อน
เออไปใส่ตะกร้าไป
ใส่ตะกร้า ออกไปกินข้าวก้อนแล้วจังอันหยับรถไปส่วนนั่นแล้วก็จังเข่าหันเลยมันจังใกล้ทาง
ไปเดี๋ยวพี่เดิน อืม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 
ป้ามันหย่อนลงไปทางพุ่นบัดนี้
พี่ก็ไปนั่งฟังเพลงอยู่ในรถพวกเธอก็ไปโลดจะไปกี่โมงกี่ยามก็ไป
คอยจะมาหาคนกินเห็ดได้แล้วพี่น้องเอ้ย
อืมมากหลายเนี่ย พี่บอก
ย่างวันนั้นน่ะย่างกับไอ้วิกับพ่อใหญ่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหนูไม่เคยย่างหนูมีแต่แกงกับผัดไหม
เออ
อันน่ะ
มันก็ย่างก็ได้ติ
ย่างใส่เตาอบพี่เนี่ยขามันเนี่ยแบบ
อ๋อ
ยิ่งขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนี่อุ้ยทำแหนมนี่อร่อยมาก
อืมอืม
ทำแหนมทำไอเนี่ยเข้าเตาอบนะพี่เนี่ย
อืมอืมอืม
ฉีกเป็นเส้นเป็นเส้นยังกับ
อืม
อกไก่เลยอ่ะ
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บมาก
FC นั่งฟังนะคะ ถ้าออนซอนนะคะ
FC หนูจริงๆพี่น้องหนูจริงๆถ้าหนูไม่พูดถึงว่า
อืม อ๋อพี่น้องเมืองไทย อืม
ถ้าคนเขาผ่านๆเนาะโอ้ยพี่น้องค่ะอันจากนี้
อืม
ปาดเอากันหลายๆเพราะว่ามัน อันนะถ้าหนูไม่พูดเขาก็บอกโอ้ยถ้าไม่พูดจะรู้ไหมว่ายายทำอะไร
อืมอืมอืม
บางคนเขาไม่เคยเข้ามาดูเขาบอกพูดมากจังเลยก็หนูเป็นคนพูดมากเนาะ
อืม
หนูก็บอกว่าหนูพูดมากอยู่
อืมก็เว้าอีสานไปบ่ล่ะบ่แม่นเว้าอีเออว่าเว้าอีสานไปเนาะ
แม่นจ้ะแม่น เว้าอีสาน
แต่ธรรมดาคนชอบฟังกันได้อีสานนะเว้าพื้นเมืองนี่เนาะ
<laughs> โอ
โอ้เว้าไทย้บ่เท่าใดดอกเว้าอีสานเนี่ยนะ
ย นี่พี่น้องเลี้ยง อันคนภาคกลางเขาเข้ามาดูเขาบอกว่าแต่ก่อนฟังอีสานไม่เป็นตอนนี้ฟังเป็นแล้ว
เออ
ฟัง
ม่วนเป็นอย่างอีสานนะ
ดูยายพูดอัน ฟังเป็นหมดแล้ว
พี่ชอบฟังเด๋พี่พูดไม่ได้แต่พี่ชอบฟังนะพี่ว่ามันม่วนดีนะคนอีสานเว้านะแบบจริงใจนะ เวลาพูดออกมาทางนี้ ดูสิ
รู้จักกันไอ้รักก็เพราะทำขนมขายแต่ก่อน
ยาว เอาแล้วขายขนมได้สิ
หนูทำทุกอย่างปลาดงปลาร้า
อีหลีน่ะโอ้ป้า
แมน
ด
ปลาร้าเป็นตัวเอาตักกุ้งมาใส่
แล้วลงเฟซขายเนี่ยนะบอก
แต่ก่อนหนูลงเฟซขายแหละทุกวันนี้หนูไม่ได้ทำขายแล้วเพราะว่า
ไม่ต้องแล้วนะ คนเข้ามาซื้อเองเนาะ
แฟนหนูทำงานสามกะหนูไม่มีเวลาวิ่งส่งของ
อ๋ออ๋อ
แล้วหนูมาทำมาช่อง YouTube เนี่ยหนูไม่มีเวลาไง
อืมอืมอืมแล้วทำขนมอะไรส่วนมากเนี่ยทุกอย่าง
ส่วนมากทำขนมต้มถังตรงถังแตกไอ้รักมันตามรู้จักหนูก็เพราะทำถังแตกนี่แหละมันอยากกินถังแตก
โอ้อีหลี อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมากินจน <laughs> อิ่ม
เออเออ
มันมาซื้อแล้วเสร็จมันมานั่งกินจนอิ่มแล้วมันก็กลับ
พี่ชอบมาก เออเออ
<laughs> ก็เลยรู้จักกันมาตั้งแต่นู่นแหละ
เออเออ
นางก็ดีดีอยากจะมาเก็บเห็ด
อืมอืม
เจ๊ไปเก็บเห็ดนางก็มารับไปเก็บเห็ดเหลืองเห็ดอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม อืมเห็ดเหลืองพี่ไม่ชอบกินพี่ชอบกินในเห็ดนะ
หนูว่าอร่อยนะผัดกระพงกะเพราแต่แกงไม่ค่อยอร่อยนะ
เนี่ย อ๋อ อ่า
โอ้ยพี่น้องค่ะพวกนี้ แกงไม่ค่อยอร่อยบ่แม่นเสียงตดเด้อเสียงกางเกงกันฝุ่น
อืม อืม
<laughs> ปฏิว่าย้ายตดปฏิว่าเฮ้อเฮ้ย
อืมอืม อืม เก่งจริงๆเดินเข้าป่าไหนก็ได้เป็นตะกร้าตะกร้าดูซิดู มันซ่อนแท้ มาจากเยอรมันกันติก็มาหานี่ที่นี่กันเลยเลย
จ้ะ
เซฟซีโอ
งวดที่แล้วนางกับแฟนมานอน2
ที่นี่
อาทิตย์
อืม มานอนบ้านเรา2 อาทิตย์อ่ะ
งวดนี้มาซะเปล่าเขามาเช่าอยู่ นอนไม่ได้หรอกบ้านหนูหลังเล็กเท่ากำปั้นนี่
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
เท่ารูหนู
มาเที่ยวเดนมาร์กเนี่ยนะอืม2 อาทิตย์
พ่อใหญ่แกชอบเก็บเห็ดตำส้มตำตำอะไรให้กินแก
อ๋อ
พาแกไปตักกุ้งโอ้ยแกกินใหญ่
หนักอย่างนั้นนะอ่าอ่าชีวิต
แกไม่ชอบกินอาหารฝรั่ง
<laughs> เกือบผิดที่นะเจ้านะ
แกตกฟากผิดทาง
อ่า
นกกระยางขาวคาบมาทิ้งทางนี้
<laughs>
เอาฝรั่งเขาว่าอย่างนั้นเนาะ
อือฮึ
เวลาจะเอาคนเวลาเด็กจะมาเกิดนกกระยางขาว
อืม
คาบถุงบินมา
อืม เอาไอ้รัฐไปไหนแล้วจะไปกินอะไร
นี่เดินแงกๆอยู่นะ
หมดแรงละต้องมาหัดเดินเพิ่ม
ไปค่ะพี่น้องค่ะไปต่อจ้า